โอ้ย ตกตกตก โอ้โห เต็มครับเต็ม ตีนครับ ครับ ตัวยังไงนะครับ มาเซียนบิ๊กบ่าวอีสานนะผม วันนี้ก็ ที่ไปหาดักกุ้งครับผมพี่น้อง นี่ก็ได้เอ็น นี่นะครับ ยังไงร่มดักกุ้งครับผม ได้ร่มดักกุ้งมา10 อันครับ10 ลังพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยมื้อนี้ก็ ใส่เหยื่อ ใส่
เกียร์คุณเนี่ย
เหยื่อมื้อนี้ก็ใส่เป็นหัวหานปลาดุกเม็ดน้อยครับ หัวหานปลาดุกเม็ดเล็ก แล้วก็ ลำอ่อนนี่เลย แล้วก็ลำอ่อนครับผม นี่ครับ ลำอ่อนกับ หัวหานปลาดุกเม็ดเล็กนะครับ ไปครับ ตอนแรกอะ ทำการ มาหัวหารครับ นี่10 ดังอะ กะเอาครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เอาน้ำมาไว้ก่อนนะผม น้ำ มาไว้ครับ น้ำไม่ต้องใส่หลายนะครับผมใส่พอประมาณครับ เดี๋ยวอาหารเขามันกินเหลวเกินไปครับ นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาที20 นาทีก็นะผม เดี๋ยว นี่ครับมาไปก่อนนะผมรอสักครู่นะครับเนาะ นี่ก็แช่ไว้เดี๋ยวพอสมควรนะครับ ปั่นเร็วๆครับ มาผสมครับ ผสมน้ำอ่อนครับผม สูตรง่ายๆครับไม่ต้องผสมอีกอย่างไร นี่ครับเลี้ยงไป ประมาณนี้ครับ ไปขั้นนะผมพี่น้อง ขั้นครับ ขั้นให้เข้ากันครับ ไม่ต้องเอาเร็วนะครับเวลาไปแช่น้ำแล้วมันสีละลายเร็วครับผม เอาเหนียวๆครับผม เหนียวดีครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ เอากะจิใส่ประมาณส่ำข้อแขนครับ ต่อหลังหนึ่งครับผม ไปครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ไปครับ ลุยครับ พี่น้อง ประมาณนี้ครับ 10 หลังไง ผมปั้นไว้ประมาณ 10 ลูกครับนี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง ประมาณตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ตอนค่ำๆนะครับ เดี๋ยวรอไปติดตามนำกันครับ ตอนค่ำพู้นแหละครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงแลงแล้ว ใส่แต่เว็นหลายมันแบบ อาหารมันละลายเบิดนะครับผม ไปครับ รอติดตามกันครับ ไปพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่าๆแล้วครับผม มาครับ นี่ครับ ใส่นำโขดหินนี่ก็ครับมื้อนี้ครับ เบียร์ก็เตรียมมาเรียบร้อยครับผม ปั้นมาเรียบร้อยแล้วครับ 10 หลังกับ 10 ก้อนครับผมมื้อนี้ มาลุยกันเลยครับ นี่ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าครับ ถ่ายทำผู้เดียวอีกคือเก่าพี่น้อง เนี่ยมาจากหลังแรกแหกมานะครับผม เนี่ยครับ ประมาณข้อแขนนี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปแล้วก็บี้ให้เปียกๆหน่อยครับพี่น้อง ไปครับ ลงน้ำกันมา เข้าได้บ่เลย มันคาขวดไปได้อะ นี่ครับ หลังแรกครับผม ไปครับ หลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไป ประมาณนี้ ไปครับ สามหลัง หลังสุดท้ายใส่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับผม มารอลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ ประมาณ ไปครับ ครับ สวัสดีเช้านี้ครับผม ตอนนี้ก็อยู่นี่ครับ เขื่อนอุบลลำปะทาวครับผม พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ โอ้ย ลมแฮงครับผม ลมวีวีครับ มื้อนี้ก็มายามกุ้งคือเก่าครับผม มาติดตามยามกุ้งนำกันนะพี่น้องเช้านี้ครับผม บรรยากาศครับผม โอ้ ละครับ เงา ไปครับ ลุย ยามกุ้งกันครับ มาชมหลังแรกกันครับพี่น้องเช้านี้ครับ นี่ครับ นี่ อ้าว แรกบ่ถืกครับผม ชมหลังที่สองกันครับ ไปลุย ชมหลังที่สองกันต่อครับ หลังที่สอง มาชมกันครับ บ่มีอีกแล้วครับผม หลังที่สองพลาดอีกแล้ว ไปครับผม ชมหลังสามกันครับ มาชมหลังที่สามกันต่อครับผม หลังที่สามครับ เช้านี้ครับผม เขาเจ้าก็มาใส่กุ้งครับ อู้นะครับ ชมกันครับ ถืกบ่น้อ อ้าว มีตัวครับผม มีตัวครับ เช้านี้ครับ สองแต้มครับ สองแต้ม ขึ้นไปชมกันครับ นี่ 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 พี่น้อง นี่ สองแต้มครับ สวยๆ กุ้งก้ามแดงครับผม นี่นะครับ นี่ ไปครับผม ชมหลังที่สี่กันต่อครับ ลุย หลังที่สี่ครับผม มาครับ มาเบิ่งกันครับ พี่น้อง หลังที่สี่ เข้าบ่ มีตัวหนึ่งครับ มีตัวครับ มีตัว นี่ ตัวหนึ่งครับผม นี่ เสีย นี่ครับ นี่ งามเลยครับ นี่ครับ โอเคครับผม ไปครับ หลังต่อไปครับ หลังที่ห้าครับ ไปแล้วครับผม ไปลุย นี่ครับผม ต่อไปหลังที่ห้าครับ นี่ครับ บรรยากาศเช้านี้ครับผม โอ้ มันคือหล่มละงังกันเนาะบัดนี้ ปีนทองเลยพี่น้อง เข้าให้วะเนาะบัดนี้ มาชมกัน โอ้ ปีนทองครับ ปีนทองเลยพุ่น เบิ่งเด้อ เข้าวะ เข้าวะ อ้าว ได้ตัวหนึ่งครับ ได้ตัวหนึ่งอยู่ นี่ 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 ยังได้อีกตัวหนึ่ง ยาวกัน หนึ่งแต้ม <coughs> นี่ แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง ไปครับผม ชมกันต่อครับ ไปลุย หลังที่หกครับผม หลังที่หก หลังที่หก มาเนาะ มัน มาเบิ่งกันครับ อ้าว สามตัวครับผม หลังที่ 6 สามตัว นี่ สามตัวพี่น้อง นี่ครับ นี่ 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 หนึ่ง สอง สามครับ งามๆ ครับผม นี่ ไปครับ เดี๋ยวอีกสี่หลังสุดท้ายครับผม พูดนะครับ ไปครับ ลุย ลุยครับ ลุย ครับ ชมหลังต่อไปนะครับ นี่ หลังนี้ใส่ได้อย่างงามเลยครับผม เห็นหนวดอยู่พี่น้อง เห็นหนวดอยู่ เห็นหนวดอยู่ครับ เห็นหนวดอยู่พี่น้อง เห็นหนวดอยู่ มาเบิ่งกันครับ โอ้โหย เต็มครับ เต็ม เต็มตีนครับ จักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ สี่ตัวใหญ่ๆ ครับผม โอ้ย อย่างสวยครับ นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย ตัวงามเลยครับผม นี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ โอ้ย หมานครับ หมานเท่านี้ครับผม สอง สาม สี่ นี่ โอ้ย มาแล้ว คุณนะครับ เอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวครับ ไปกันนะผม ออกมาลูก ออกมา นี่ เออ ตก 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 นี่ครับ นี่ สวยๆ ใส่ลงไป นี่ครับ สวยๆ ครับผม ใส่ลงไปครับ ตัวนึงไปเลยนะ นี่ งามๆ ครับผม นี่ครับ งามๆ เลยครับ นี่ มื้อนี้เฮามาล่ากุ้งก้ามแดงครับ ไม่ได้มาล่ากุ้งฝอยครับผม ครับ ออกมาลูก ออกมา นี่ สวยๆ ครับ นี่ครับ เยี่ยมครับ ไปครับผม ติดตามชมหลังต่อไปกันนี้ครับ เหลืออีกประมาณสองหลังครับผม น่าจะเป็นหลังที่ 9 ครับผม หลังที่ 9 ถืกปะเนาะหลังนี้ หลังที่ 9 ครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ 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 พี่น้อง ตัวใหญ่ อืด อืด ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ใส่ลูกออกมาชม อืด ดูนะครับ อืด ตัวใหญ่นะครับผม หัว อืด ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 อืด กูล่ะ กูล่ะ ย่างโกย โกย โกยครับผม มันมานับเจ้านี้ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยว ออกมาชมกันครับ ออกมาชมกัน เห็นบ่ ครับ ออกมาลูก จะหนีบ จะหนีบ ออกมา ออกมา นี่ เอ้ย เอ้ย นี่ครับ เอ้ย ตัวยังไงครับผม กูเหรอครับ สวยๆ ครับผม นี่กุ้งครับ กุ้ง กุ้งก้ามแดงเจียนบุญลำปะทาวครับ ไปครับ เดี๋ยวอีกหลังนึงสุดท้ายครับผม ไปครับ ลุย มาครับ มาชมหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายมื้อนี้ครับผม หลังสุดท้าย หลังที่ 10 อ้าว สองตัวครับ สองตัว สองแต้มครับ สองแต้ม เอาใส่กัน สองแต้มครับ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ นี่ ใส่กันครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ใส่กัน ไม่เอากัน กุ้งฝอยก็มีด้วยครับผมพี่น้อง ครับ นี่ครับผม นี่ กันครับ นี่ งามเลยครับ กล้องมาโฟกัสหน่อยครับ ไปครับ ไปเบิ้งกันที่บ้านว่าที่ได้จากโลครับ เบิ้งกันชัดๆครับผม ไปครับลุย มาครับพี่น้อง ไปมาเบิ้งกุ้งกันเช้านี้ครับผม นี่ อันนี้เป็นกุ้งฝอยนะครับ
กุ้งใหญ่อยู่ไส
กุ้งใหญ่อย่ามาที่ครับผม กุ้งฝอยก็ได้ครับผมเช้านี้
ให้เห็นแค่ส่วนนี้แต่
ครับ
ฮะ
แม่นเห็นแล้วตัวนี้ หมานครับเช้านี้ครับ โอ้ยเฮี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 ย นี่ครับกุ้งน้อยครับเช้านี้ครับ นี่ครับ ได้ขวนึงครับผม เดี๋ยวเบิ้งกุ้งไงครับกัน นี่ครับพี่น้อง ผลงานเช้านี้ครับ เนี่ยหัวอาหารสูตรง่ายๆครับไม่ต้องไปเอาสูตรนั่นสูตรนี้ครับ มาเบิ่งกันครับ
แล้วคือได้เอาใบนี้ใส่น้ำ
ใส่มามันเกาะ
โอ้
กำกัดกัน นี่เลยครับผม นี่ เบิ่งกันชัดๆครับ นี่ครับ งามครับผม มันมาครับเช้านี้ครับผม กุ้งไงกุ้งน้อย พูดแล้วครับโอ้ห่าวดีไปนะครับผมพี่น้อง ครับผม นี่กลับมาดูครับคลิปหน้าจะไปเห็นยังกันต่อกะฝากติดตามเซียนบิ๊กบ่าวอีสานนำด้วยครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ